มาเลาะตลาดนัดกันอีกวันหนึ่งค่ะ ซื้อของนะคะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
อันสามสิบห้าเสียให้เป็นห้าสิบหกสิบห้าบาทหรือสาม
ย่างไปหมด
เนาะเป็นบอกเป็นห้าสิบเป็นบ้างมาจากไหนจานละห้า
จ้า
เอาเนี่ยรับคนมาน้ำบ่แม่นน้องแขนผู้เดียวเด้รับคนมาน้ำ
เห็ดอีหยังแน่
เฮ็ดปวกไข่เนี่ย
ถุงเท่าใดเห็ดอันนั้น
ขีดละห้าสิบบาทจ้า
แม่เห็ดตะไคร้ขายจังใดน่ะ
โอ้ขีดหนึงเหรอ
เห็ดตะไคร้ขายเท่าใด
ขีดละห้าสิบจ้าใช้มันเบาเด้อจ้ามันมันบ่มันบ่หนัก
บ่เจ้าเฮ็ดเป็นถุงจากบ้านน่ะ
โอ้ถุงละบ่รู้คือกันสั่งเอาเนี่ยฝากกันมาร้อยเดียวเนี่ยนี่ร้อยหนึ่งพอกินนี่ร้อยหนึ่งเนี่ยเนี่ยคนสองเทีย
เอา เฮ็ด ซุปเด้
จ้า
อันนั้นไหนจากบ้านซั่นน่ะ
อันนี้ก็ขีดละห้าสิบคือกัน อันนี้ร้อยเดียวเนี่ยเนี่ยพอเอาที่จ้าร้อยอันนี้ขีดหนึงแม่เนี่ยห้าสิบบาทเนี่ย
มันมีแต่ดอกจุ่มมันเป็นตาเอา
เอามาจุ่มให้เอาบ่เอาบ่
มาจุ่มอันนั้นขายเท่าใดน่ะ
อันไหนเห็ดปวกขีดละห้าสิบ
นั่นละ อืมพอกัน เอาแม่
จ้าขีดละห้าสิบบาทอาจ้าขอบคุณจ้า
เห็ดธรรมดาเด้
เอามาน้ำกันได้หึงมาฮะ
เดี๋ยวบ้านเนี่ย
มาน้ำกันได้หึงมาหึง
อันจุ่มจุ่มมันขีดสามสิบแม่เนี่ยอันเป็นบานขีดละยี่สิบบาท
เอาเตี๋ย เอาเตี๋ย ยาอ่อน
แม่นเห็ดตะไคร้
แม่น
เอาเป็นถุงอ่ะเอาว่าสิบ่ให้เรียก
อันนั้นถุงเท่าไหร่เหรอคนจับอยู่นะ
ขายเป็นถุงที่เนี่ยจ้ายกถุงไปเลยบัวขีดละห้าสิบก็เอา
มาหา อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่เด้เนี่ย ดอกจุ่ม
แม่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้บ่พอหกขีดใส่อีกอันนี้สามร้อยมันพอสาม
นั่นดูว่าแซ่บอะ
อันนี้เห็ดยังเนี่ยจ้ะ
เอาให้เกาะ
เนี่ยอันนี้เห็ดยังเนี่ย
ไข่
ราคาเดียวกันปะ
โอ้อันนั้นนั่นขีดสามสิบจ้าราคาเดียวกัน
ขายจังไหนเนี่ยจ้า ยาย
ขีดละห้าสิบจ้าอ่ะอันนี้สี่ขีดน่ะสองร้อย
ขายจัง อันนั้นอันนั้นอันนั้นเด้ อะไรอย่าง
แถมมาอีก
เอาถุงให้แม่
ป้าด
เอาถุงให้แม่
เห็ดเกิดอยู่นี่
เกิดอยู่นี่แล้วเนาะ
เกิดอยู่นี่นะ
บาดเห็ดหยังมาเกิดอยู่นี่
เฮ็ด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 ยังเฮ็ดปวก
เห็ด
เห็ดบวกเห็ดตะไคร้
เฮ็ดทุกอย่าง
เห็ดหน้าดำ หน้าแดงหน้าแล่
มาจะใส่เนี่ย รวม เฮ็ดใส่เนี่ยจ้า
อันนี้สองร้อยเนี่ยผู้ใดเสียว
เจ้าไปเก็บมาใส่ในเฮ็ดน่ะ
อันรับคนมานำ
อยู่ใส่จ้า
เพิ่นมาแตะบ้านหัวซ้อน
โอ้หอยตอนออก
โอ้ห้วยต้อนพุ่นวะเนี่ย
เฮ็ดตะไคร้คือออกคักสบะ
อันนี้โลเดียวหนึง รถเดียวหาร้อย
บ้านสีรองพุ่นติยาย
เอามาเติมอีกแล้วพอสิพอรู้
ฮะยายบ้านสีรองพุ่นติ
จ้า
ห้วยต้อนสีรอง โอ้ ออกหลายเนาะ
จะสีเรียกเอาไปเรียกเอาเลยจ้าเพราะว่ามัน
เห็ดปวกไงโลเท่าไหร่เห็ดปวก
เฮ็ดปัวกันทีละห้าสิบบาทจ้า
ว้าว
อันนี้ อันนี้เก้าสิบบาท เอาร้อยหนึ่งปะ
เอาร้อยหนึงก็ได้จะได้หลาย
เอาใส่อีกเอา
เอา
ยายแงะไอ้เนี่ย
อ้าวร้อยหนึ่งกายอยู่ได้เหรอ
ขามายาว
ญาติกัน
อันนี้ร้อยหนึ่งจ้ากายอยู่แถมนี่เด้ออันนี้ร้อยหนึ่ง
จ้าจ้า
จากให้จ้าแม่นเบิด
อุ้ยไปเอาอันนั้นมาใส่เห็ดปวกอีกอะเอาอัน ผักใส่มาใส่ยอดผักใส่
ไทยแน่บอกว่าเอาถุงมาให้แน่
แกงกลมอ่อนล้อมดิ
เอาเอาให้ดูหน่อยแล้วก็
เนี่ย
โฆษณาด้วยนะคะ
หน่วยบักใหญ่เนี่ยบักว่าเนี่ยถุงละยี่สิบบาทเนี่ยฟ้าฟ้าฟ้า
ว่าเดี๋ยวนี้มันมาคอยไหม
บ่จ้าบักว่าจ้า
เนาะ เนาะ
ฟ้า
ว่าเป็นบักหอยไหม
มันมาคอยอ๋อตั้งไหนมันบ่เบิ่งใกล้ๆนะบักว่า
ว่า ค่ะ
ตีบักว่า
ว่า
อันนี้
บักว่าไง
ปลูกเอาหรือเป็นธรรมชาติ
ปลูกจ้า
อ๋อ
ว่ามันมาขาดน้อยเขาก็มักแหว่เดี๋ยวฮะไม่น้อยๆ
เป็นเจ๊ถุงใส่ว่าบักว่าถุงละยี่สิบบาท
อันเดียว ยังใช้ถุงอะไร เป็นย่อมหัวงอกคือสิคือสิสีอมล้อมดีแท้
มันเนี่ยจะจับมันแม่ติดมือ
เพิ่งเห็ดดูว่าเพิ่นย่านเห็ดกันไปเพิ่นย่านเห็ดกันยาย หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้บักไฟ
ไฟบานนะจ๊ะ
บักไฟหวานถุงเท่าไหร่คะ
ยี่ห้าบาทจ้า
ผักบ้านๆจ้ะผักบ้านๆนี่ผักบ้านๆนะคะ มีถั่วมีนี่แหละค่ะมีถั่ว
คนหย่ำน้ำเขาได้